มีคน บอทเหรอ บอทเฉย สาคิดว่าเพื่อนจะมาช่วย เล่นปุ่มบุคคลที่3ป่ะครับหรือใช้1ใช้1ครับ เฮ้ย เกือบสิ้น หนักอยู่เต็มเลยอะ เกือบ ไม่มีเสียงมาชิดตัวหนึ่งวะ เอ๊ มีจริงด้วย ทำไมไม่โดนวะ ทำไมมันถึงไม่โดนวะ ทำไมตัวชิดถึงไม่โดนวะ งง อยู่ไหนวะ เขาชิดอยู่ไหนอะ ไม่เสียงมันหลุดอยู่ขวาเนี่ย อ๋อนู่นเลย เห็นแล้ว เสียงมันไกลขนาดนั้นเลยเหรอวะ ทำไมผมถึงได้ยินเสียงตัวโดดมาอยู่ใกล้ขนาดนี้ ทั้งที่มันอยู่หลังกำแพง วัดตัวนี้แม่ง เฮ้ยตึกนี้มี เหมือนว่าตัวแน่ ยังอยู่จริงด้วย กำลังจะพูดเลยว่าเหมือนตัวฝั่งนี้ยังอยู่ เธอจะนิ่งแบบนี้ไม่ได้นะ เอ้ย ก็เงียบเกิน สักแก๊กหนึ่งได้ไหม ขอสักแก๊กหนึ่งได้ไหม แก๊กให้จริงๆด้วย ขอปุ๊บแก๊กปั๊บ ดีแล้วอย่านิ่งเลย นิ่งแล้วใจไม่ค่อยดี เฮ้ย อย่าขับผ่านน้อง โอ้ ใจเย็นเหมือนมี2ตัว L มีตัวหนึ่งเนี่ยเห็น L แล้ว เดี๋ยวเราปั๊มยาให้เต็มก่อนจะลุกไปยิง L ยังนั่งนิ่ง ใช่คนไหมวะแต่น่าจะใช่แหละ ไปดีกว่า ขอเช็ดหน้าจอหน่อยหน้าจอแม่งแบบ ขยับแล้วโคตรหงุดหงิดเลย เหนียวเหนียวแปลกๆเลื่อนแล้วไม่ค่อยไปเนี่ย น่าหงุดหงิดจริงๆ โซนใจเย็นสรุปมี3แล้วนะ ไอตัวที่โดดมาแล้วเงียบมันอยู่ไหนเนี่ย มันหายไปไหนวะ เนี่ย ชั้นกลางมีตัวปะ เอางี้เลยเหรอ โอ้โหไม่ตายได้ไงวะ ก็ถึกโพด โอ้โหดูเลือดแม่งดี สภาพ สภาพนะ